สวัสดีครับ เราอยู่ในรายการ evanmiedi Tv Ch นะครับ เราอยู่ในช่วง evanmiedi Gaming EP 3 part 2 นะครับ เราก็อยู่ในเกมเดิมนั่นคือเกม Airplane เดี๋ยวเราไปดู part 1 นะครับ นี่เราก็กด play ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นตอนเช้านะครับ อันนี้ตอนเย็น อันนี้รู้แล้วครับ อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือลม อันนี้คือกลางคืน อันนี้คือหมอก อันนี้คือฝนตกนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ เราก็จะมาขับตอนเย็นนะครับ หลังจากที่สัญญาเอาไว้นะครับ ก็จะขับโบอิ้ง787ที่สัญญาที่1,100นะครับ เราก็จะเลือก681อันนี้นะครับ ก็จะเริ่มเล่นกันเลย เราก็ใช้มุมนี้นะครับ เราก็จะเร่งเครื่องให้สุดไปเลย ก็จะกดเบอร์2ครับ ว่าเครื่องบินโบอิ้ง787ทะยานฟ้า ไปเกาะต่างๆนะครับ นี่คือโบอิ้ง787นะครับโอเคเรากำลังจะถึงที่หมายละเราจะเริ่มลดความเร็วแล้วนะครับโอเคเราลดความเร็วแล้วนะครับเราลดความเร็วแล้วนะครับ ต้องลดที่1นะครับมันมี 1x กับ 2x 2x ก็จะเร็ว 1x ก็จะธรรมดานะครับ มันก็จะไม่เร็วมาก ก็จะบอกช้าครับ แต่มันเป็นเกี่ยวกับไอพ่นนะครับ แล้วความเร็วต่างๆนะครับ เราก็จะมาดูซิว่า วันนี้ผมจะลงจอได้หรือเปล่าเลยรันเวย์เลยรันเวย์เพราะเกมนี้โดนทรายหรือโดนหญ้าไม่ได้เลยนะครับก็ซึ่งจะยากหน่อย อ้าวลงได้ อุ้ยเบรกเลยเบรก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 ไม่ทันตูมเลย ไม่เป็นไรครับ เราก็จะแก้ตัวนะครับ แก้ตัว ลองอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเดิม787แต่ไปเกียวโตครับ ญี่ปุ่นหรือเปล่าเกียวโต <laughs> นะครับ ก็จะไปครับ อันนี้คือ1เร็วสุดนะครับ 1x แต่ถ้า 2x ก็จะเร็วมาก ปูดเลยครับ ปูดเลยนะครับ ปูดโอเคตอนนี้เครื่องบินเราก็จะเลี้ยวอยู่นะครับโอเคเรากำลังไปเกาะตรงนี้นะครับ โอเคถึงที่หมายแล้วครับเราก็จะปรับ ให้มันลงรันเวย์อย่างได้ตรงเลยลงได้ตรงรันเวย์เลยทีเดียวเชียว ตอนนี้นะครับผมก็ได้ลดความเร็วของเครื่องบินแล้วนะครับให้เหลือหนึ่งครึ่งหนึ่งไม่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อ ลงจอดตอนนี้เหลือนิดนึงแล้วนะครับ เหลือไอ้เพิ่มไปนิดนึง เครื่องบินนี่ครับยากนะครับ โอเค นี่นะครับเรากำลังจะลงจอดที่787จะลงจอดได้หรือเปล่าจะลงจอดได้หรือไม่ ทูทูทูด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 ู ลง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  แก้ตัวสำเร็จนะครับ จริงๆอันที่แล้วก็ลงได้แหละครับแต่ลงแล้วมันไปโดนทราย ก็เลยระเบิดเกมนี้คือห้ามโดนทรายห้ามโดนหญ้า โดนได้แต่พื้นรันเวย์เท่านั้นนะครับโอเคเราถึงที่หมายแล้วนะครับเย้ ได้ 1,072 บาทนะครับเราก็จะขับอีกหนึ่งเครื่องบินนะครับหนึ่งเครื่องบิน ก็จะขับเครื่องบินเหรอ เอาเครื่องบินอะไรดี ก็จะมีเหมือนเดิมอ่าน มี passenger pack cargo pack มี Charlie pack แล้วก็ Series 4นะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็จะขับ เครื่องบิน7 5 7นะครับนี่757กัน757เราจะไปสกายพากัน สกายพาร์คนะครับ เบรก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 ตู้ไม่ทันอะไรเลยระเบิดแล้ว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เปลี่ยนเครื่องบินดีกว่า อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับเราก็กดผ่า เราตอนนี้เหมือนเดิมนะครับแต่เราเปลี่ยนเราเป็น Cargo Pack กันบ้างนะครับ เราเอาเป็นเครื่องบิน C17 กันนะครับเป็นเครื่องบินแบบ Cargo นะครับ ไปเล่นกันเลย เครื่องบิน Cargo ผมลองขับแล้วนะครับก็ไม่ยากมากอะไร อันนี้ก็ขับตรงได้เลยนะครับไป ก็จะเร็วมาก ถึงแล้วก็ต้องขึ้นนะครับโอเคเรากำลังจะเลี้ยวไปเกาะ นี่ก็สามารถดูแผนที่นะครับว่าจะไปเกาะอะไรก็ในเกมก็มีเกาะ1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7เกาะนะครับ ทั้งหมด7เกาะเลยโอเคเราถึงเกาะแล้วนะครับที่เรามา เราก็กำลังจะลดความเร็วนะครับที่จะลงสู่สนามบิน โอเคแก้ตัวครับแก้ตัว จากเครื่องบิน 757 แล้วมันระเบิด ยังไม่ทันขึ้นเลย โอเคครับพร้อมนะครับพร้อมแล้วเราก็จะลงจอดแล้ว ลดความเร็วโวโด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  เรามาดูกันสิว่าผมจะลงจอดได้หรือเปล่าทุนดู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  จอดได้ปะลงจอดได้ปะ ลงจอดได้นะครับเบรกเลยเบรก เย้ลงจอดได้ดีใจจุงเบย ดีใจจังเลย นะครับ ดีใจมากๆเย้เข้ามาที่ท่า อากาศยานสนามบิน ไม่ใช่ โอเคครับวันนี้เราก็ได้เล่นเกมเครื่องบิน นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และก็กดแชร์และ เป็นกำลังใจให้เรานะครับกด Subscribe กันเยอะๆและติดตามข่าวสารในที่ Facebook evanmiedi Tv Ch และ Instagram evanmiedi Tv Ch นะครับผมวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าว่า Gaming เราจะมา เล่นเกมอะไรอย่าลืมกด ดูได้ที่ Channel evanmiedi Tv Ch นะครับผมวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย